ดีแม็กไฮแลนเดอร์มาดัดแหนบลงกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะนี่เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการทำงานสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้านำรถเข้ามาให้ช่างแบงค์ดัดแหนบจัดทรงด้านหลังให้ใหม่สำหรับขั้นตอนที่กำลังชมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นการขั้นตอนการดัดแหนบค่ะช่างได้ทำการรื้อแหนบออกมาจากที่รถเรียบร้อยแล้วก็มาเอาแผ่นรับน้ำหนักจากนั้นค่ะจะทำการวัดระยะแล้วเอาขึ้นไปกดดัดเลยค่ะแหนบที่ร้านจะต้องดัดเท่ากันทั้งสองตับนะคะ
ออก
ไม่มีดัดเผื่อดัดเกินเนอะดัดเท่ากันทั้งคู่เลยค่ะ ถ้าแหนบยังเป็นคลื่นอยู่หน่อยหนึ่งช่างก็จะเอาขึ้นไปกดดัดใหม่มองในคลิปอาจจะได้แล้วนะคะ แต่มองด้วยตาเปล่ามันไม่ได้นะโอเคค่ะ ช่างทำการวัดระยะอีกรอบนึงค่ะ ทั้งสองตับจะต้องเท่ากันเท่ากันทั้งแผ่นนะคะ ไม่ได้กันแค่เฉพาะตรงกลางแล้วเสร็จเรียบร้อยมาประกอบแผ่นรับน้ำหนักเข้าไปเลยเหมือนเดิมจากเสร็จเรียบร้อยเลยวัดระยะ
เท่า
แล้วก็ยกไปใส่ที่รถกันเลยเราจะมาแอบดูช่างทำงานกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ
เดี๋ยว
เพราะว่าภาษาผู้พิการค่ะเดินไม่ได้ค่ะ
ตาม
ก็ได้แค่นี้แหละค่ะขอประทานโทษที่คลิปไม่สวยด้วยนะคะอ้าวช่างทำการประกอบเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะแบบไหนใส่แบบนั้นจะเสร็จเรียบร้อยแล้ววัดระยะลูกยางช่างแบงค์จะเป็นคนจัดการเองเสร็จแล้วก็เลยต้องสลับข้างกับช่างเสือเอาแม่แรงขึ้นแม่แรงค่ะเอาสามขาออกค่ะเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูทรงก่อนลูกค้าโอเคในทรงนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำการย้ำน็อตอีกรอบนึงค่ะเอาลงเลยจ้าเรียบร้อยก็จะนี่ดูให้เดี๋ยวช่างเสือยมๆแล้วก็ให้ลูกค้าดูทรงก่อนว่าโอเคไหมถ้าไม่โอเคหรือใหม่ถ้าโอเคก็โอเคแล้วก็คือเดี๋ยวจะย้ำปอนแล้วก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้เลยค่ะเอาช่างวัดระยะอีกรอบ
ค่ะ ถ้า ให้ ถ้า
ได้พี่ลองดูอ่ะ พอพี่
อ่าลูกค้าบอกพอแล้วก็ขึ้นแมลงเลยค่ะทำการขันน็อตย้ำน็อตให้หมดทุกตัวเลยค่ะ
ช่างแบงค์
กับช่างเสือก็จะทำการมุดเข้าไปทำการย้ำน็อตทั้งหมดเลยค่ะและคันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ใส่แก้วเพลาตกท้องช้างด้วย
ตกทางแก้เลยพี่หรือว่าไม่แก้ เอา ตกนี่ ตัวสูงจริงๆที่แรกที่ย้ายมันต้องใส่แน่แก้ละ เพราะว่า ดอกเวลา ถ้าใช้ไปนานๆแล้วมันมีโอกาสมันจะมีของของ ที่อยากแก้ตัวแก้เข้า ตัวแก้พร้อมใส่อยู่เก้าร้อย หรือจะไม่แก้ก็ได้แล้วแต่สะดวก มันไม่ถึงเท่าไหร่เลย อันนี้ข้างหลังอยู่พันแปด
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทั้งเสือทำการวัดปอนแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลยเดี๋ยวมาดูเต็มๆลำทรงก็จะประมาณนี้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ